ของจตุปัจจัยนะครับเชิญคณะกรรมการครับห้าท่านเข้ามารับจตุปัจจัยครับ
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา อายคิดเองเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่ จากร้อยเอ็ดเฮ็ดนาใดเอาไปใส่ตันนี้ ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ได้เจอกันอยู่หลายหลายปีเป็นจังใดพี่โชคมานบ่นอ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยนอ คนบ้านเฮา ให้โชคให้มานให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแหงอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน ขอบคุณครับ
ขอเสียงคนที่ยังไม่เมาหน่อยจ้า อย่างเพลงนี้ขมอนพรขุนเดชครับ พาพี่น้องไปยาวด้วยกันในช่วงนี้กับนกพงศกร เสียงดัง ตับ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 หมุนอับหา แทนนอหัวใจคนโส ถูกเขาลวงใจ ดังงูเขียวลวงตับกับโก ก็ย้อนอายมาโลโซ เจ็บหลายตลอดอาจึกอาจึก บุญอับคำไปเหตุเลดจากสาเหตุที่ท ปันใจ อายชาวนาเขาว่าหน้าชังไฟเขาเลยพาเจ้าไปเสียบ แล้วโจยลอยอาฮะอาแฮะลอลอแลแลที่ฉันสิตายง่ายลงวันมันบ่มวนกับไผเขาเลยพาเจ้าไปเสียบ ขอเสียงแดนเซอร์นะจ๊ะ ซุมนอนลา นอนลาพากันไปมองเอื้อนไปมันขึ้นไหลลวงเป็นตะสวงกันน้องพักแล้วบอกนอนละแม่งามคำเขาคงเสียบจนจาม แล้วเราฟัง สาแก่ใจของเธอหรือยัง กลัวปากมันพังที่ยังทำกันแบบนี้ เสียบหล่นเสียบหล่นกลัวไม่ทนเหมือนฮีตาชี เป็นห่วงคนดี พี่จึงฝากเพลงลอยมาสุขนอนลา นอนลาพากันไปบอกอื่นไปมันขึ้นไหลลวงเป็นตะสวงกันน้องพักแล้วบอกนอนละแม่งามคำเขาคงเสียบจนจาม เราฟัง เอาเป็นหัวหน้าจะไปเงินเดือนและหลายไอ้บัตรคนจน ต้องคอยฝากคอยฝนไอ้บัตรคนจนไม่เป็นอะไร ในนั่งรถเก๋งอันเดียวที่มีมือซึมซบไปรถตาปากผ้ากันไปสิปักเสียบปักเสียบปักอะจึกอะจึก อับพับ เอเลจากสาวที่เจ้าปันใจ อายชาวนาเขาหน้าชังไปเขาเลยพาเจ้าไปอาเสียบ แล้วช่วยลอยอาฮะอาแฮลอลอแลแลให้ฉันสิตาย ลงทนมันบ่มวนกับไอ้เขาเลยพาเจ้าไปเสียบ เอารุกไว้รุ่นรุกมาเต้นน้ำกันครับ เชื่อ ปับปับปับ ปับปับ ผลงานเพลงไหลเมียมาเสียตัวครับ คือปวดจุ่มนี่แม่ บอกเป็นเสียในจุ่มเสียไล่ๆนี่ก็แล้วกันครับ อันนี้ก็เสียร้อยผัวมาเสียโตแล้วนี่เนาะ ช้า อยากเสียตัวใจแต่เมียไอ้ยังบ่เพล อยากเสียตัวใจแต่เมียไอ้ยังบ่เพลถ้าอายเด็บเด้อเมียเพลสิแบกไปถ้าอายเด็บเด้อเมียเพลสิแบกไปจึงอยู่น้ำเขาก็คิดว่าเจ้าเชื่อมา จึงอยู่น้ำเขาก็คิดว่าเจ้าเชื่อมาต้องทำใจได้ไปเป็นผัวชาวบ้านต้องทำใจได้ไปเป็นผัวชาวบ้านนั่นนานใช่น้อยที่เขาเคยจอบร้อยกัน นั่นใช่น้อยที่ห้องแค่จอบร้อยกันที่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเรื่องใจที่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเรื่องใจอยากมาทุกวันก็ยันเมียนั้นจับได้ อยากมาทุกวันก็ยันเมียนั้นจับได้ ว่าอายนอกใจลอยเมียมาเสียตัวว่าอายนอกใจ ลอยเมียมาเสียตัว ยันเมียไอายมาตำรามี ดาวลอยมาลีกับตูนหัวสิป้าเมียก็ยันขันครอบครัวแต่ถอดตัวจากน้องก็เสียตา นั่งแอบเสียกันที่คันใบ เมียก็คอยจอบสอบจ้องสงสัยจะลอยมาเสียตัวไม่กลัวตายเพราะหัวใจเขาสองเรียกร้องมา หัวใจเขาสองเรียกร้องมาเมียเผลอเจอกันที่เก่าของเขานะจ๊ะ เมียเผลอเจอกันที่เก่าของเรานะจ๊ะที่ซอยกลางหน้ามองเขาแค่นัดพอกันที่ซอยกลางหน้ามองเขาแค่นัดพอกันมือนี้บ่เสียงก็เมียจ้องตาเป็นมัน นี่ว่าเสียงก็เมียจ้องตาเป็นมันสถานการณ์บนหน้าไว้วางใจ อร่อยบ่ได้ถ้าอายคนเคยทูลหัวยังเผลอเมื่อไร จะลอยเมียมาเสียตัว บ้า ฝากน้องส้มโอเพชรภาคครับผมลูกสาวหลาพี่น้องชาวอำเภอกูแก้วอุดรธานีครับ ยันเมียไอ้มาตำรามี ดาวลอยมาลีกับตูนหัวที่ป้าเมียก็ย้อนขันครอบครัว ถอดตัวจากน้องก็เสียตา นั่งแอบเสียกันที่คันลอย เมียก็คอยจอบสอบจ้องสงสัยจะลอยมาเสียตัวไม่กลัวตายเพราะหัวใจเขาสองเรียกร้องมา หัวใจเขาสองเรียกร้องมาเมียเผลอเจอกันที่เก่าของเขานะจ๊ะ อย่าเผลอเจอกันที่เก่าของเขานะจ๊ะที่ซอยกลางหน้ามองเขาแค่นัดพอกันที่ซอยกลางหน้ามองเขาแค่นัดพอกันมือนี้บ่เสียงก็เมียต้องตาเป็นมัน มือนี้บ่เสียงก็เมียต้องตาเป็นมันสถานการณ์มันน่าไว้วางใจ อร่อยบ่ได้ถ้าอายคน เธอทูลหัวเปรียบเธอเมื่อไร มาสี ตัว เอามาพระเอกเจมอาทิตย์ครับผม คอยนั่งข้างเวทีซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ จากค่ายเพลง เป็นหนึ่งครับ
วันนี้ใจพ่อยืนเมื่อคอยรออยู่ข้างเวทีไม่เห็นคนดีแฟนอายเหมือนวันเดิม บ้านฮักหมอลำสาวคนงามเคยตามติดตามหรือเจ้าเป็นเธอหัวใจจะได้เศร้านำทุกเราใจปั๊มส่งอายขึ้นรำถ่ายรูปแทนใจ แต่วันนี้หายไม่เห็นส่งอายบนข้างบันได ทุกปีเคยมาแต่บอกว่าวันนี้ไปใส่ขาดกำลังใจขึ้นฉากไปร้องลำได้ บ่ สวัสดีพี่น้องชาวอุดรสุขสุขคนเด้อครับผม
ฝากไปเป็นต่อพี่น้องโนนสะอาดนะคะ
หาคนพ่อว่าไปเสนอนอน้องแฟนพี่หรือข้างเจดีย์ไปบ้านอื่นแทนกอดแดนคำเอ่ยเคยหวานพวงมาลัยของฝากให้กันบ่มีหายใจหรือใจน้อยแฟนเพลงหุ่มพอเลยหายบ่พอที่หายชั่วคราว เดือนละดาวเหมือนเจ้าละลาจากชายเลือนห่างหายไม่เจอ กันเลยสลัดความหลังครั้งเก่าเราเคยอ้างว้างจริงเอ่ยเจ้าไม่มานับตาพี่หลังเคยนั่งฟังไปไฟหัวใจประจำ มือนี้ช้ำไม่มีมาที่มาลงก่อนลำมัวแต่มองหาไปใส่แก้วตามันกับพี่ยาบ้านห่างใจ ไปลงพระเอกคณะไหนอยู่โน กลับมาเด้อ โอ้แม่เนื้อเย็นเจ้าไปเล่นลงลมอยู่ใน อายน้ำตาไหล ยืนร้องไห้ทั้งสองมองหา หรือแม้เจ้าไปลงพระเอกคณะอื่นบอก อายรอควันตาหาจนว่าสิสวีวีวีไอหาจนว่าสิสวีวี วี เฝ้ากลับมาเสียงวิหคเด้อ คอยคอยนางคอยนางคอยนางเดี๋ยว คอยนางคอยนางเดี๋ยวนี้อยู่ข้างเวทีจนแก้มจะบานจนแก้มจะบานแก้มแดงจะบานละจนแก้มทางจนก่อสร้างเวทีมังแล้วทิมที่ความค่อยนอกแก้วกาไอ้ยาขวดเรากินแล้วไอ้บัดคาสมอหรือเหี่ยวว่าเห็นนาง เจ้ามาอยู่น้ำตาไหลละนอนอยู่ข้างเวทีบ่เห็นเจ้า บ่เห็น เจ้า ฝากซิงเกิลดีน้ำกันแล้วกัน พี่น้องโนนสะอาดนะครับผม สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขนครับ
ขอบคุณมาลัยออนไลน์จากแม่อ้อยออสเตรเลียแล้วก็เมจิลาพรนะครับเปเป้ฮ่องกงนะครับ
มวนน้ำกันเลยครับผม
เอาแม่ห้างมหาเสน่ห์ครับ ปลื้มใจจังมาเจอแม่ห้างเรามาจากทิ้งตาจามาจากทิ้งตามาจากทิ้งตามาจากทิ้งตาจามาจากทิ้งตามาจากทิ้งตามาจากทิ้งตา มึงมาหาเต้นบางมูเนาะ ยับไปจักน้อยไง แง่ก็ได้ เอาเต้นท่าจับมาตั้งใจมันไง ปลื้มใจจังมาเจอแม่ห่างเทตาหล่อนนั่นนะอายุเอาไปเป็นเพียงสาวสองหน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นของเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องไม่ได้ใจกัน
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องไปไงกัน
แต่นะจ๊ะพิมพ์ใจมองใดก็ดูบ่ผ่านขึ้นไปของไล่ละงานนำไปนำมันทั่วพันไล่เดิมแม่ฮักมหาเสน่ห์ที่ก่อนสาว
หาเสน่ห์ก่อนสาวนักเรียนบอกแม่ฮักและเจ้าเต็มก่อนสาวเรียนบอกโอ้โนไอ้คือโตเจ้ากันสาวแม่ฮักคนงามของแม่เอ๋ยเคยมีแฟนหน้าตาปธรรมดาก็เกินแล้วนะนั่นเอ๋ยเคยแผ่วเคยพลอยก็พอว่าก็เป็นตาหาไอ้ก็หามใจไว้ไงพ่อฟังได้น้อง ไอ้วังเสยกับแม่ห้างคนไทย
สบายใจได้เห็นได้ไกลได้พูดได้คุยเบาสวยๆถึงชมมาถูกับหูละน้องได้เห็นคือเป็นแม่ห้างแต่บ่ได้ห่างคือกระทอประสบการณ์จะคงมาพอตั้งปีนี้น้องก็เลยนิยม
นิยมนิยมที่แสนนิยม
อยากแลยังลุ้นอยากลองน้องเป็นคนสร้างสมแม่ห้างเป็นสาวตะคงเป็นหนึ่งในล้านสลัดยตาจึงมีรักที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลยคำเอ่ยโอสาวแม่ฮักงามมีดามีอีลีเดอร์ทรงประการนัดปีคือสิ่งที่ดีต้องการจอเธอจึงจองจึงจองจึงจองจองจองจึงจองจึงจองจึงจอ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 งเพื่อไงเห็นว่าได้คนละกระตาตาเป็นตังตาไอ้ก็วางใจไว้ในบ่พี่น้อง
อยากร่วมชีวิตกับแม่ห้าง
กับแม่ฮัก แล้ว
วันนี้ชมลำด้วยกันจนถึงสว่างนะครับ อยากแลยังลุ้นอยากลองน้องเป็นคนสร้างสมแม่ห้างเป็นสาวตะคงเป็นหนึ่งในล้านสลัดยตา
ถึงมีรักที่ผ่านมาบ่เป็นปัญห
ไม่ได้เลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย ต้องเอ้ยโอวาสาแม่ห้างละพี่ดาอีดีอีลีเดอสมประการนั่นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการขอเคยติดจอถึงจออะจอจอจออะจออะจออะจอจอจอเคยติดจอจะละละจอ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  ป้า เคยที่จอดงใหญ่มาหลายคนแล้วก็ตามสั่งมันบอกพังและสั่งมันก็ห่างกันทั้งก็ทอได้น้องเกียร์พบชีวิตกับแม่ห่างทะเล ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงแฟนๆทั่วประเทศนะครับพี่น้องชาวต่างประเทศที่ชมสตรีมไลฟ์สดในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับผม เอาสวัสดีจังบาทนะครับพี่น้องครับ รวงละตัดตอนจักน้อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับส่งคอนเสิร์ตเขาเอาไว้ซ้ำนี่ล่ะนะครับพี่น้องก็สิได้เบิ่งล่ำเลืองเร็วๆนะครับถ้าเกิดว่าเขายังเล่นคอนเสิร์ตช่วงท้ายต่อให้พี่น้องนะครับมันก็สิได้ล่ำประมาณตี 2ครึ่งๆนะครับรับเรื่องก็สิบ่จบเนาะพี่น้องจะได้ก็ขออภัยพี่น้องหลายๆกันละกันนะครับผมขอฝากหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรไม่ได้อบอกอ้อมใจของพี่ของน้องน้ำแน่นะครับปีที่5แล้วนะครับกับปีนี้นะครับขอบพระคุณคณะกรรมการการจัดงานพอบานสะพานเมืองทุกท่านนะครับผมที่มีส่วนเกี่ยวข้องในงานในครั้งนี้ครับขอบพระคุณความรักความเมตตาจากแฟนๆครับเอาพระเอกของเรารายงานโตจักหน่อยครับ
สวัสดีครับพระเอกหนุ่มในอ้อมใจโอฉลองชัยครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับที่มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกับทีมงานหมอลำเสียงวิหคนะครับขึ้นมานี่ฝากเป็นลูกเป็นเต้าอีพ่ออีแม่น้ำในเด้อพี่น้องเด้อ ปีหน้าหามีงานกับจ้างในเด้อ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมเจมส์อาทิตย์นะครับผมตอนนี้ก็กลับมานะครับอยู่ประจำวงหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับจากนี้ก็ต้องขอฝากพี่น้องอำเภอโนนสะอาดนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับซอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ผมนำนะครับฝากเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนกับพี่น้องสุขุสุขคนนำกับเราเด้อครั
ครับผม
บ
กับผมพี่น้องครับวันนี้พระเอกรายงานโตไปแล้วนะครับคือจังหัวหน้าได้บอกไว้ว่าเล่นรวบรัดตัดตอนแต่ว่าพี่น้องบ่ต้องเสียดายครับผมมีคิวงานในจังหวัดอุดรและก็ใกล้เคียงอีกประมาณ7คิวงานสิแจ้งให้พี่น้องเลยเนาะ
ครับผมเอาไล่เบิ่งดูพี่คำคิงครับ
ครับผมมือนี้เฮาเล่นอยู่โนนสะอาดเนาะพี่น้องครับไปหาพี่น้องทางอากาศอำนวยมือเดียวกลับมาหาพี่น้องอีกเทียหนึ่งนะครับสิมาหาพี่น้องอยู่ใกล้ๆครับพอไก่อยู่ทางทาคันโทนะครับ14วันที่14นะครับปันกุดขอนแก่นตำบลกรุงทาคันโทกาฬสินธุ์กับใกล้ๆพี่น้องนะครับหลักกะวันที่15นะครับบ้านหนองแวงแก้มหอมครับพี่น้องอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรคือกันครับหลักกะมาหาพี่น้องอีกเทียหนึ่งครับ17ใกล้ๆว่าไก่พี่น้องนะครับว่างสามหมอบ้านหนองไผ่พรเจริญตำบลหนองนาไส้นะครับผม18อีกครับพี่น้องครับบันดงบังบันดงบังบันดงสปานะครับบันตองหนองสปาบ้านเฮานี่แหละครับอยู่ทางหนองหานอุดรธานีคือกันครับ
ครับ
แล้วก็มีอีกว่าท่านได้เบิดพี่น้องว่าท่านได้เบิ้งสาใจ 23 อีก
ครับ
วันที่ 23 ไก่พี่น้องคือเก่าครับ วัดศรีสว่างบรมสุขบ้านคำศรีอำเภอศรีถาจังหวัดอุดรนะครับผมละกะยังเหลืออีกพี่น้องใกล้ๆนะครับผมไปทาง28
ครับ
เนาะกับถือว่าไก่ครับทั้งบรรทาศิลา
ครับ
ฝากไปทางไซว่านอีกคือว่าใกล้ๆพี่น้องกลับไปให้กำลังใจกันได้
ครับผมแล้วก็อย่าลืมพี่น้องวันที่ 18 เมษายนนะครับงานไหลเสียงวีหกล็อกคิวงานในทีมงานเสียงวีหกมวลซืนโฮเซลแล้วก็พี่น้องไปร่วมบุญต่อยอดผาปาร่วมกันครับอยู่ที่บ้านคอคำตำบลคอใหญ่อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีบ้านเกิดของนกพงศกรครับชมคอนเสิร์ตตั๊กแตนชลดานะครับแล้วก็มีคอนเสิร์ตให้พี่น้องมวลตลอดทั้งคืน 18 เมษายนได้พี่น้องไปไหลสงกรานต์ร่วมกันครับเอาช่วงนี้น้ำป้าพี่น้องนะครับ
ครับผมลืมตลอดอีพอเพิ่นมาบอกวันนึงครับนะครับขอโทษอีหลีอีพอผมเบรกคอนเสิร์ตบ่ได้นะครับเบรกบ่ได้อีหลีรถชนท้ายกันนะครับเป็นรถทะเบียน3ทพุเท่าคอระฆัง
ครับ
27ขอโทษครับ2375 3ทพุเท่าคอระฆัง2375กรุงเทพนะครับผมรถชนท้ายนะครับให้ฝ่าวไปรถนะครับมันจะเสียได้ฝ่าวเคลียร์เนาะขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมเอาพี่น้องมวลซึ่งกับคอนเสิร์ตช่วงท้ายนะครับพอกันต่อในลำเลืองต่อก่อนขอบคุณหลายๆคร
ขอบคุณครัับ
บ